กระบะผีสิงนะครับ เคยได้ยินชื่อนี้กันไหมฮะ นิยามของคำว่ากระบะผีสิงนะฮะที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็เป็นรถรุ่นอะไรนะฮะเดี๋ยวไปรับชมกันครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะฮะผมฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ พอดีผมเจอรถอยู่หนึ่งคันนะลูกค้าเอามาขายครับท่านผู้ชม มันเป็นรถยุค แปดสิบ นะฮะนั่นก็คือ Hilux Hero ตอนเดียวนั่นเองครับท่านผู้ชม ผมมานั่งดูแล้วรถรุ่นนี้เขาเรียกกันว่า กระบะผีสิงนั่นเองครับทำไมเขาถึงเรียกกระบะผีสิงนะฮะ ในยุค แปดสิบ สมัยนั้นนะฮะ จะมีรายการดังนะฮะของฝรั่งรายการ Top Gear นั่นเองนะฮะ เอารถยนต์รุ่นนี้นะฮะไปทดสอบนะ ไปชนต้นไม้ ไปชนบ้าน ไปชนภูเขา ไปชนหิน ไปบรรทุกหินอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ที่สำคัญเอารถรุ่นนี้ไปแช่น้ำทะเลนะ ในทะเลสาบหนึ่งคืนด้วยกัน แล้วมันไม่พังนะท่านผู้ชม มันยังใช้งานได้ เขาก็เลยนิยามรถคันนี้ว่าแซวๆกันนะนะว่าเป็นกระบะที่ทนที่สุดในโลกนั่นเองนะฮะแล้วที่มาที่ไปของคำว่ากระบะผีสิงก็คือ มันเป็นรถที่ใช้งานมา สามสิบ กว่าปีแล้วท่านผู้ชม คนใช้เดิมเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะฮะแต่รุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังใช้งานได้อยู่ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่ากระบะผีสิงนั่นเองครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือที่มาที่ไปนะฮะของ Hilux Hero สุดยอดรถกระบะที่ทนที่สุดในโลกนะเขาว่ากันว่านะฮะตำนานกระบะผีสิงของเมืองไทยด้วยกันครับ